สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เมืองไทยสามร้อยหกสิบองศานะครับซึ่งอยู่ใน เอ็ม จี อาร์ หรือว่า Manager Online ให้ชื่อว่าก้าวไกลพล่านดันนิรโทษล้างผิดกับพ้นคุก เนื้อหาใจความเริ่มต้นอย่างนี้ครับ ช่วง ไม่กี่สัปดาห์มานี้เนี่ยนะครับ เราจะเห็นการเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลในลักษณะที่ เหมือนกับร้อนรนจนผิดสังเกตนะครับกับการที่จะผลักดันพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ซึ่งคาดว่าน่าจะนำเสนอเข้าสู่สภา ในสมัยประชุมหน้านี้ซึ่งจะเป็นสมัยประชุมเพื่อพิจารณากฎหมายนะครับ ก่อนหน้านี้ครับสัก สี่ห้า วัน แกนนำของพรรคก้าวไกลเนี่ยเที่ยวไปเดินสายขอความเห็นและก็แลกเปลี่ยนกับคนในแวดวงการเมือง กับคนที่เป็นกลุ่มการเมือง แล้วเท่าที่มีการเปิดเผยออกมาเนี่ยก็คือกรณีของนายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรค เข้าพบกับพุทธอิสระ ซึ่งเคยเป็นเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยเพื่อขอความเห็นและขอการสนับสนุนในร่างกฎหมายดังกล่าวมาแล้วนะครับ สำหรับร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรมแก่บุคคลซึ่งได้กระทำความผิดอันเนื่องมาจากเหตุการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองพศจุดๆๆนี่เป็นชื่อ ของร่างกฎหมายฉบับนี้ เป็นร่างที่พรรคก้าวไกลกำลังจะผลักดันเข้าสภาเนี่ยนะครับ ตอนนี้ยังไม่รู้รายละเอียดมากสักเท่าไหร่นักเพราะว่าอยู่ในขั้นของการรับฟังความคิดเห็นและก็การขอเสียงสนับสนุน แต่เมื่อดูจากท่าทีและก็ความน่าจะเป็น เมื่อดูจากตัวบุคคลของพรรคดูจากผู้สนับสนุนพรรครวมไปถึงดูจากบุคคลที่พรรคสนับสนุนที่ถูกดำเนินคดีแล้วถูกตัดสินจำคุกรวมไปถึงกำลังจะถูกจำคุกโดยเฉพาะความผิดที่เกี่ยวกับความผิดตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองแล้วเนี่ย น่าจะเหมารวมนะครับ เหมารวมความผิดในเรื่องดังกล่าวเอาไว้ด้วยอย่างแน่นอน ขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นที่น่าจับตาคือพรรคก้าวไกล ยังโดนทนายความอิสระ และก็เคยเป็นทนายความของพุทธอิสระเนี่ยร้องกับศาลรัฐธรรมนูญให้ยุบพรรคนะครับ จากข้อกล่าวหาล้มล้างการปกครองกรณีเสนอร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่พศเพื่อยกเลิกประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองเอาตรงเนี้ย ไปใช้เป็นนโยบายหาเสียงเลือกตั้ง แล้วก็ยังดำเนินการอย่างต่อเนื่องซึ่งล่าสุดนี้ศาลรัฐธรรมนูญได้กำหนดวันนัดไต่สวนพยานบุคคลในวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้นะครับ อีกทั้งจากข้อมูล ซึ่งออกมาจากปากของพุทธอิสระเนี่ย พุทธอิสระบอกว่าพรรคก้าวไกลยังมีคดีล้มล้างการปกครองที่ยังอยู่ในการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญ รวมทั้งยังมีคดีที่เป็นกฎหมายอาญามาตราหนึ่งร้อยสิบสองและก็มาตราหนึ่งร้อยสิบหกที่เจ้าของพรรคและคนที่เคยเป็นหัวหน้าพรรค พร้อมพวกต่างล้วนต้องขึ้นศาลเพื่อไปรับฟังการตัดสินกันอีกหลายคนด้วยกัน ที่รอต่อคิวก็น่าจะไม่ต่ำกว่าสิบคนแล้วครับ พุทธอิสระบอกว่า อาจจะเป็นเพราะว่าคนของพรรคก้าวไกลเนี่ยมีคดีหนึ่งร้อยสิบสองอยู่เยอะ ดังนั้นเจ้าของพรรคแล้วก็หัวหน้าพรรคเฉพาะกิจเนี่ยถึงได้ร้อนรนอยากจะหาคนสนับสนุนให้ผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรมโดยเฉพาะมาตราหนึ่งร้อยสิบสอง จะต้องนิรโทษให้ได้เพราะกลัวเจ้าของพรรคและบริวารจะติดคุกยังไงล่ะ ถึงต้องบากหน้ามาหาพุทธอิสระ นี่เป็นคำพูดของพุทธอิสระนะครับซึ่งมีการตั้งข้อสังเกตหลังจากการที่นายชัยธวัฒน์ตุลาธนหัวหน้าพรรคก้าวไกลเข้าพบ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยปรากฏว่าพอ คำพูดพุทธอิสระออกสู่โลกสังคมปุ๊บเนี่ยก็โดนบรรดาผู้สนับสนุนพรรคก้าวไกลหรือบรรดาด้อมส้มทั้งหลายโพสต์โจมตีด่าทออย่างรุนแรงเลยทีเดียวนะครับ แต่พุทธอิสระเนี่ยก็ตอบโต้กลับมาเหมือนกัน โดยบอกว่าอย่างนี้ครับขอเตือนว่าถ้าหากยังทำปากกล้าขาสั่นและเข้ามาคอมเมนต์ด่าพุทธอิสระอยู่อีกเนี่ยเดี๋ยวจะนำหลักฐานเด็ดที่ออกมาจากปากของหัวหน้าพรรคก้าวไกลเองไปยื่นให้ศาลรัฐธรรมนูญ ที่จะมีคำสั่งให้ไต่สวนพยานบุคคลในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีที่ห้องพิจารณาคดีชั้นสามศาลรัฐธรรมนูญตามที่ทนายความของพุทธอิสระไปยื่นคำร้องกรณีพรรคก้าวไกลมีพฤติกรรมล้มล้างการปกครองอย่างที่เป็นข่าวไปแล้ว นี่แหละครับจากคำพูดของพุทธอิสระแล้วก็ในความเป็นจริงเนี่ย ทำให้มองเห็นได้เหมือนกันนะครับว่าเวลานี้เนี่ยมีแกนนำพรรคก้าวไกลตั้งแต่พิธาลิ้มเจริญรัตน์ซึ่งเคยเป็นหัวหน้าพรรค รวมไปถึงสสของพรรคนี้หลายคนนะครับที่กำลังถูกดำเนินคดีอยู่หลายคนมีคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองติดตัว แล้วก็กำลังจะมีการทยอยอ่านคำพิพากษาในอีกไม่นานนี้แหละครับ แม้แต่ตัวของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นเจ้าของพรรคก้าวไกลตัวจริงธนาธรก็มีคดีหนึ่งร้อยสิบสองแล้วก็ถูกตัดสิทธิ์การเมืองสิบปีอยู่ด้วยนะครับ จากข้อมูลดังกล่าวเนี่ย ทำให้หลายคนเริ่ม ที่จะทำการปฏิติประต่อให้เห็นภาพว่านี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เห็นการเคลื่อนไหวของพรรคก้าวไกลในลักษณะที่ว่าเป็นการร้อนรนสำหรับความพยายามที่จะผลักดันเสนอร่างพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ซึ่งเชื่อว่าจะมีเนื้อหาล้มล้างความผิดของผู้ที่ถูกดำเนินคดีตามมาตราหนึ่งร้อยสิบสองไปด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามครับ รังสิมันต์โรมสสพรรคก้าวไกลก็ย้ำนะครับว่า ถ้าหากว่าดูเนื้อหาสาระทั้งหมดของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้แล้วเนี่ยจะเห็นได้ว่าไม่มีการเลือกปฏิบัติให้กับใครทั้งนั้นแต่ต้องการทำให้กฎหมายสามารถดำรงความยุติธรรมให้กับทุกคนในความเป็นจริงแล้วเนี่ยคนที่จะได้รับประโยชน์จากการนิรโทษกรรม ไม่ได้จำกัดอยู่แค่ใครคนใดคนหนึ่งเท่านั้นแต่ทุกคนที่เข้าเงื่อนไขล้วนแต่มีสิทธิ์ได้รับการนิรโทษกรรมแม้แต่คนของพรรคเพื่อไทยเอง ซึ่งวันนี้หลายคนเนี่ยไม่ได้รับสิทธิพิเศษเหมือนคนชั้นสิบสี่นะครับ หลายคนถูกดำเนินคดีกลั่นแกล้งทางการเมืองซึ่งน่าเสียดายที่เรายังไม่เคยได้เห็นพรรคเพื่อไทยเองเนี่ยออกมาเคลื่อนไหวปกป้องหรือว่าเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคนเหล่านี้เลย มีคนเดียวที่เหมือนจะได้รับความเป็นธรรมมากที่สุดก็คือคนที่อยู่ชั้นสิบสี่ของโรงพยาบาลตำรวจ การนิรโทษกรรมของพรรคก้าวไกลเนี่ยเป็นการเลือกปฏิบัติตรงไหนเลยครับผลของกฎหมายนี้ถ้าเกิดผลักดันสำเร็จมันคือการคืนความเป็นธรรมให้กับคนรุ่นใหม่ คนเสื้อแดงผู้เรียกร้องประชาธิปไตยทั้งหมดไม่เหมือนกับการเลือกปฏิบัติให้อดีตนายกรัฐมนตรีหรือการเป็นเครื่องต่อรองทางการเมืองเพื่อใครคนใดคนหนึ่งซะหน่อยนะครับ การกล่าวหาว่าพรรคก้าวไกล เลือกปฏิบัติเนี่ยไม่เป็นความจริงครับ และเป็นการใส่ร้ายในทางการเมือง ไม่ได้อยู่บนพื้นฐานข้อเท็จจริงเลยนะครับนายอนุสรณ์เอี่ยมสะอาดเป็นถึงสสสิ่งที่ควรจะทำก่อนออกมาพูดกับสื่อคือการไปดูเนื้อหาสาระของร่างกฎหมายซะก่อน ถ้าไม่รู้ ก็ไม่ควรพูดนะครับถ้าจะพูดก็ควรจะไปดูร่างและถ้าได้ไปดูมาแล้วก็จะเห็นได้ว่าสิ่งที่พูดออกมาเนี่ยมันไม่เป็นความจริงทั้งสิ้นเลย แม้ว่าในเวลานี้หากพิจารณาจากท่าทีของบางกลุ่ม อาจจะมีท่าทีค่อนข้างเห็นด้วยกับการเสนอกฎหมายนิรโทษกรรม แต่ก็ยืนยันว่าไม่เห็นด้วยถ้าหากว่าจะมีการรวมเอาความผิดจากมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยเข้าไปด้วยนะครับ เนื่องจากมาตราหนึ่งร้อยสิบสองไม่ใช่ความผิดในทางการเมืองแต่เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความมั่นคงและมีเจตนาที่จะบ่อนทำลายสถาบันอย่างจงใจ และที่สำคัญครับถ้าหากว่ามีการนิรโทษกรรมจริงเนี่ย หลายคนก็เชื่อว่า บรรดาผู้ที่กระทำความผิดเหล่านั้นน่าจะยังไม่เกิดความสำนึกขึ้นมาหรอกครับ แถมยังอ้างว่าเป็นสิทธิเสรีภาพของพวกเขาซึ่งจะทำให้เกิดปัญหาความขัดแย้งลุกลามขึ้นมาอีกนะครับ ดังนั้นเนี่ยหากพิจารณาในภาพรวมเท่าที่เห็นในเวลานี้ฝ่ายที่มีเจตนาเดินหน้าเสนอกฎหมายนิรโทษกรรม น่าจะมีเพียงพรรคก้าวไกลเท่านั้นแหละครับ เนื่องจากว่ามีทั้งเจ้าของพรรคและก็คนในพรรครวมไปถึงคนที่พรรคให้การสนับสนุนถูกดำเนินคดีอยู่เป็นจำนวนมากและคดีกำลังเดินมาใกล้คุกเต็มทีแล้วนะครับถึงได้เกิดอาการร้อนรนขึ้นมาทำทุกอย่างเพื่อล็อบบี้ขอแรงสนับสนุนแต่เมื่อมองเห็นท่าทีจากฝ่ายรัฐบาล โดยเฉพาะพรรคเพื่อไทยแล้วเนี่ยยังเกิดอาการแหยงๆในลักษณะไม่กล้าหายใจแรงเหมือนกันนะครับเพราะเกรงว่าอาจจะกระเทือนไปถึงชั้นสิบสี่ เอาเป็นว่าของร้อนเนี่ยมันผ่านยากกันแล้วกันนะครับ